ผ่าตัดครั้งใหญ่อะนิวกัดฟันแล้วอะนิวแบบ ไม่ไหวแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนิวก็ได้ฤกษ์งามยามดีกลับมาทำคลิป YouTube อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งแบบไม่ได้ทำห่างหายไปนานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามที่เพิ่มมานิดนึงจาก TikTok นะคะ ใครที่มาจาก TikTok ก็คอมเมนต์ได้นะคะ ก็จะพยายามกลับมาทำคลิปให้สม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาค่ะทุกคนต้องขอเกริ่นนิดนึงว่าก่อนหน้านี้นิวทำคลิปเกี่ยวกับ before thirty บทเรียนชีวิตก่อนวัย สามสิบ ใช่ไหมคะ แต่หลังจากนี้เราจะไม่ได้ทำกันอีกแล้วนะ เพราะว่านิวได้อายุ สามสิบ ปีบริบูรณ์สมบูรณ์พูนพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็พอวันเกิดนะคะ หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมค่ะ สิ่งที่จะมาพูดวันนี้นะคะ ก็จะเป็นประสบการณ์ที่นิวได้ไปปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ธรรมะสีมันตะนะคะ ของท่านอาจารย์โกเอนกานั่นเองค่ะ ซึ่งศูนย์ปฏิบัติธรรมของท่านอาจารย์โกเอนกานะคะ มีในประเทศไทยทั้งหมดนะคะ อยู่ สิบ แห่งด้วยกันค่ะ ที่นิวไปจะเป็นศูนย์ธรรมะสีมันตะจังหวัดลำพูนนะคะ เดี๋ยวนิวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ เพื่อให้หลาย ๆ ท่านที่สนใจและอยากจะไปปฏิบัตินั้นนะคะ ได้ศึกษาข้อมูลนะคะว่ามีที่ไหนบ้างในประเทศไทยค่ะ และต้องบอกว่าการปฏิบัติธรรมของแนวทางของท่านอาจารย์โกเอนกานี้นะคะ เป็นเรียกว่าเป็นแนวทางธรรมะแบบโบราณจากอินเดียโดยแท้เลยนะคะ และเป็นแบบสากลมากๆ คือไม่มีบทสวดภาวนา ไม่มีบทสวดมนต์ ไม่มีพระพุทธรูปให้มานั่งกราบไหว้ค่ะ คือเป็นอะไรที่สากลมากๆ จึงทำให้ สถานปฏิบัติธรรมของท่านอาจารย์โกเอนกาทั่วโลกมีนับร้อยกว่าสาขาแล้วค่ะ ซึ่งการปฏิบัติที่นี่นะคะ ใครที่เข้าไปใหม่ทุกคนนะคะ จะต้องผ่านคอร์ส สิบ วันไปนะคะ สิบ วันเนี่ยรวมไปกลับก็จะเป็น สิบสอง วันค่ะ ซึ่ง เก้า วันแรกค่ะ จะเป็น เก้า วันที่เราต้องปิดวาจานะคะ ซึ่งเราสามารถพูดได้แค่กับอาจารย์ผู้สอนของเรากับธรรมบริกรเท่านั้น ที่เป็นเรื่องจำเป็นเท่านั้นค่ะ หรือเป็นคำถามที่เรามีปัญหาเกี่ยวกับธรรมะที่จะถามอาจารย์เท่านั้น เราไม่สามารถพูดกับใครได้เลยก็คือการปิดวาจานั่นเองนะคะ นอกจากปิดวาจาแล้วต้องทำอะไรอีกนะคะ ก็คือห้ามเขียนค่ะ ห้ามอ่านค่ะ ห้ามเอาหนังสือเข้าไป ห้ามเอาปากกาไปเขียน หรือจดบันทึกอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ห้ามสวดมนต์ ห้ามภาวนาที่เป็นอะไรใดๆเกี่ยวกับศาสนาทั้งสิ้น เพื่อที่จะให้ได้เข้าใจเข้าถึงนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามแนวทางของท่านอาจารย์โกเอนกาอย่างสมบูรณ์แบบ แล้วเราจะได้รู้ว่าสิ่งนี้มันได้ประโยชน์จริงๆหรือไม่ค่ะ คือต้องขอแวะเมานิดนึงนะคะ คือนิวเป็นคน introvert อยู่แล้วที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง ทำอะไรด้วยตัวเอง อยู่คนเดียวได้ไม่เหงาเลย แล้วก็ คือสิบวันไม่ได้พูดอะคิดว่าแบบมันชิลมากอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเรารู้ว่าเราไม่ได้อ่านด้วย เราไม่ได้เขียนด้วย เราไม่ได้ทำเราไม่มีกิจกรรมอะไรกับตัวเองเลย <laughs> เราก็เริ่มรู้สึกว่า อืม ท้าทายเหมือนกันนะ ก็เข้าเรื่องถึงหลักสูตรที่นี่บ้างนะคะ หลักสูตรที่นี่เป็นยังไงบ้าง หลักสูตรที่นี่ค่ะ คือจะเน้นอยู่สามอย่างก็คือ ศีล สมาธิ แล้วก็ปัญญาค่ะ ท่านอาจารย์นะคะ ก็ได้อธิบายถึงหลักสูตรนี้ว่าแบบเออเหมือนการที่เราเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดจิตใจ ผ่าตัดหัวใจอะประมาณนั้นน่ะ คือการเข้าโรงพยาบาลครั้งนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่สามารถที่จะหยุดกลางทางได้ค่ะ คือต้องอยู่ต่อให้จบนั่นเองนะคะ คือเหมือนท่านก็เปรียบเปรยประมาณว่าเข้าไปแล้วอ่ะแบบสามวันคุณหมอยังผ่าตัดไม่เสร็จเลย คุณหมอที่ไหนโรงพยาบาลไหนก็ไม่มีใคร อนุญาตให้ผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ ตื่นเต้นเลยนะตอนนั้นอ่ะแบบ ฉันจะเป็นยังไงวะเนี่ย เรามาพูดถึงศีลกันก่อนเลยนะคะ ข้อหนึ่งคือศีลที่เขาแบบว่าเคร่งครัด แล้วก็ให้ความสำคัญมากนะคะ คนที่เข้าไปครั้งแรกนะคะ จะต้องรักษาศีลห้านะคะ แล้วก็เรียกได้ว่า อาหารเนี่ย ทุกคนขอเมานิดนึงได้ปะอาหารเป็นอาหารเจเว้ย แต่เป็นอาหารเจที่อร่อยมาก อร่อยแบบ อืม กินหมดทุกเม็ดทุกมื้อ คือฉันเอง enjoy eating มาก เพราะไม่มีอะไรในนั้นที่จะ enjoy ได้อีกแล้ว นอกจากธรรมชาติกับการกินนะคะทุกคน แล้วก็ ศีลห้าเนี่ย ก็ตอนเย็นนะคะ จะมีพวกขนมโอวัลตินคุกกี้อะไรเบาๆค่ะ มันจะไม่ไม่เป็นแบบอาหารมื้อหนักๆแล้ว แต่ว่าคนที่เป็นศิษย์เก่านะคะ ต้องรักษาศีลแปดนั่นเองค่ะ ซึ่งก็หมายความว่าตอนเย็นจะกินได้แต่ดื่มน้ำปานะนั่นเองนะคะ ต้องขอวงเล็บก่อนนะว่านิวเป็นคนกินง่ายมากๆนะคะ แล้วก็จะ enjoy กับสิ่งเล็กๆได้ง่ายมากๆ แต่คืออาหารอร่อยจริง แล้วก็ มันจะเป็นการ ตำแหน่งใครตำแหน่งมันเลยอะทุกคนในทุกๆวันเราจะต้องมานั่งที่เดิม แล้วมุมของนิวอะเป็นมุมที่แบบ หกโมงครึ่งเราต้องกินอาหารเช้าเว้ย แล้วเป็นมุมที่แบบพระอาทิตย์ขึ้นน่ะ ฉันกินอาหารเช้าไปพร้อมกับแสงพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้นมาจากภูเขาอ่ะ คือมันมีภูเขาอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ ฟินอยู่ มาถึงเรื่องการปฏิบัติบ้างนะคะ การปฏิบัติวันแรกถึงวันที่สี่ค่ะทุกคน ก็คือการฝึกสมาธินะคะ เป็นการฝึกสมาธิแบบการเฝ้าดูลมหายใจค่ะ ไม่ได้กำหนดลมหายใจนะคะทุกคน ย้ำว่าเป็นการแค่เฝ้าดูลมหายใจเท่านั้นค่ะ เป็นการนั่งสมาธิแบบอานาปานสตินะคะ ที่เป็นการเฝ้าดูลมหายใจก็คือดูลมหายใจเข้า ดูลมหายใจออก แต่ว่าไม่ต้องกำหนดว่ามันจะต้องลึกหรือยาว แค่เฝ้าดูแค่เป็นยามเฝ้าดูลมหายใจของเราเท่านั้นค่ะ และบอกเลยว่าแค่การเฝ้าดูลมหายใจนะคะ แบบอานาปานสตินะคะ เป็นการทำให้เราได้รู้ว่า นิวจิตของเราอะฟุ้งแบบไปสุดขอบจักรวาลแล้วก็กลับมายังโลกแล้วก็กลับไปยังสุดขอบจักรวาลมาอีกรอบแล้วก็กลับมาอีก <laughs> คือแบบมันไปได้ทุกที่ในแม้เพียงเสี้ยววินาทีอะคือจิตมันฟุ้งมากๆทุกคน แต่เมื่อเรามีสติรู้ตัวนะคะ เราก็ดึงจิตเรากลับมาที่ลมหายใจของเราตลอดเวลานั่นเองค่ะ ในสี่วันแรกจะเป็นการ ดูลมหายใจเท่านั้นค่ะ ซึ่งมันก็คล้ายๆกับการที่ เรากำลังลับคมมีดของเราค่ะ ซึ่งวันที่สี่ตอนเย็น จะเป็นการเริ่มต้นวิปัสสนาค่ะ คือการ เพิ่มปัญญาของเรานั่นเอง คืออย่างที่นิวบอกสามอย่างก็คือศีลสมาธิใช่ไหมคะ สมาธิคืออานาปานสติไปแล้ว แล้ววันที่สี่ตอนเย็นอ่ะจะเป็นวิปัสสนานั่นเองคือปัญญาค่ะ พอเราลับคมมีดของเราแล้วอ่ะ มันถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องแบบ โดนกรีด ผ่าตัดครั้งใหญ่อ่ะ ผ่าตัดจิตอ่ะ และบอกเลยว่า วันที่ห้า เป็นวันที่พีคที่สุดของนิวเลย การวิปัสสนานะคะ ก็คือการแบบว่าสำรวจความรู้สึกของตัวเองตั้งแต่หัวจรดนิ้วเท้า นิ้วเท้าจรดหัว คือนิวจะบอกว่า วันที่ห้ากับวันที่หกเป็นวันที่นิวทรมานมาก แล้ววันที่ห้าเป็นวันที่นิวเริ่มนับวันกลับแล้วอะคือสี่วันแรกยังจะแบบเริ่ม ก็โอเคอยู่ได้ก็อืมจิตฟุ้งก็แค่ดึงกลับมาสิ แต่พอเรานั่งวิปัสสนาแล้วอะ เรามันจะมีขั้นตอนกระบวนการของมันค่ะทุกคน ซึ่งเป็นกระบวนการที่สำคัญมากและนิวนิวเชื่อว่าหลายๆคนถึงจุดพีคตรงนี้แหละ วันที่ห้าวันที่หกอะนิวนั่งนิวนั่งวิปัสสนาไปอะ แล้วนิวแบบ หน้านิวแบบนิวกัดฟันแล้วอะนิวแบบ ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย เมื่อไหร่จะหมดเวลาหรือเขา หรือท่านอาจารย์ลืม ลืมปลุกหรือเปล่าหรือหรือ นาฬิกามันเป็นอะไรมันตายหรือเปล่าหรืออะไรคือ มันรุ่มร้อนมากๆทั้ง ความรู้สึกภายในร่างกายก็ปวดความรู้สึกภายในจิตใจก็รุ่มร้อนรุ่มเร้า มัน มันสุดจริงอะมันเป็นแบบ มันเหมือนสิ่งภายในจิตใจของเราอะค่ะ ที่ มันยังไม่เคยถูกดีท็อกมาก่อนอะ มันปะทุออกมาเป็นความรู้สึกและนิวมีช่วงที่นิวชอบมากๆคือช่วงธรรมะบรรยายค่ะทุกคนเพราะว่าในทุกๆคืนประมาณสองทุ่มเราก็จะได้ฟังธรรมะบรรยายกันนะคะซึ่งธรรมะบรรยายจะเป็นการเหมือน ท่านอาจารย์โกเอนกาตอบคำถามในสิ่งที่เราสงสัยและอยากรู้ ในแต่ละวันที่เรามีคำถาม สมมุติวันนี้เรามีคำถามว่าทำไมมันถึงปวดและโอยแล้วแบบขนาดนี้ท่านจะมีคำตอบ และอีกวันหนึ่งมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอันนู้นอันนี้ท่านจะมีคำตอบของอีกวันหนึ่งมาเลยเว้ยและขั้นตอนการฝึกวิปัสสนาเนี่ยนะคะก็เป็นขั้นตอนที่แบบสำคัญมากและนิวเชื่อว่าทุกๆคนที่เข้าไปปฏิบัติจะได้อะไรจากตรงนี้เยอะมากๆเลย คือเวลาที่เราสำรวจร่างกายความรู้สึกของร่างกายแต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นการปวดมากเป็นการแบบอยู่ๆเอ่อพอนั่งไปประมาณวันที่เจ็ด แปด เก้า คือเหมือนตัวข้างล่างจะหายไปเลยมันเบามากมันแบบ มันก็รู้สึกดีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ท่านก็บอกว่า ทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจังนะคะทั้งความเจ็บปวดหรือความเบาสบายก็ตามค่ะคือมันเป็นอะไรที่ตอนแรกอะนิวก็เข้าใจคำว่าอนิจจังแหละว่าแบบเออมันเป็นสัจธรรมเนาะมันเกิดขึ้นและดับไปเนาะ แต่พอเรามาปฏิบัติจริงๆทำกับตัวเองกับความรู้สึกของตัวเองมารู้ถึงความข้างในของเราอะ เฮ้ยอนิจจังมันแบบ มันคือสิ่งนี้อะมันเกิดแล้วมันดับมันเกิดแล้วมันดับ มันคือ อนิจจังอะ แล้วมันคือ มันใช้ได้กับทุกๆสิ่งในชีวิตจริงๆอะท่านอาจารย์โกเอนกานะคะก็ได้พูดว่าท่านพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ได้ตรัสรู้ถึงสิ่งนี้แหละคืออนิจจังทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความไม่เที่ยง เซลล์ของเราต่างๆในร่างกายที่มันปวดมากๆแล้วอยู่ๆมันหายไป มันเกิดดับมันเกิดดับมันเกิดดับมันไม่เที่ยงมันเป็นอนิจจังนิวเมื่อสามวินาทีที่แล้วที่พูดก็คือคนละคนกับคนนี้ เซลล์สามนาทีที่แล้วสามวินาทีที่แล้วคือตายไปแล้วเซลล์ใหม่คือกำลังเกิดขึ้นนิวคนนี้คือนิวปัจจุบันเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าความเจ็บความทุกข์ความโกรธความเครียดหรือแม้แต่ความสุขความพึงพอใจใดๆที่เกิดขึ้นก็ขอให้เราวางใจไว้ที่อุเบกขาเสมอ อย่าหลงสุข อย่าจมทุกข์ อันนี้คือสิ่งที่นิวตีความได้ นะคะ การวางใจไว้ที่อุเบกขาคือการวางใจเป็นกลางไม่ตัดสินว่านี่คือความสุข พอเราได้พบความสุขมากๆเราจะเสพติดเราจะมีกิเลสเพิ่มขึ้นเราจะอยากได้มันอีก แล้วซึ่งมันจะนำพามาสู่ความทุกข์ในอนาคต และเมื่อเราจมกับความทุกข์ เราเจ็บปวดจังเลยสิ่งนี้มันทำให้เราเจ็บปวดมาก หรือมันเป็นทุกข์มากๆเราก็จะยิ่งโฟกัสมันเราก็จะยิ่ง จมดิ่งไปกับมัน มันก็จะทำให้ความโกรธความเคืองความเศร้าหมอง เกาะแน่นกับสภาวะจิตของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านเน้นเลยก็คือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในร่างกายของเรา วางใจไว้เป็นอุเบกขาเท่านั้น และนี่ก็เป็นภาพรวมค่ะที่นิวเอามาเล่าสู่กันฟังมาแชร์ประสบการณ์นะคะ หลังจากที่นิวได้ไปปฏิบัติธรรมจากศูนย์วิปัสสนากรรมฐานของท่านอาจารย์โกเอนกานั่นเอง ซึ่งเป็นหลักคำสอนพื้นฐานเดิมเนี่ยเป็นหลักคำสอนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นเองนะคะ มันเป็นธรรมะที่บริสุทธิ์มากๆ แล้วสิ่งที่นิวได้นิวได้เยอะมากเลยอะนิวได้แบบ โอ้ยคลิปเดียวก็ไม่จบอะแต่นิวอยากบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันตกตะกอน เป็นคำพูดก็คงไม่หมด แต่อยากบอกว่า มันคือธรรมะมันคือธรรมชาติ และถ้าวันนี้เราเข้าใจธรรมชาติ เราจะอยู่บนโลกมนุษย์ บนโลกมนุษย์ อย่าง ไม่ใช่มีความสุขแบบติดสุขอะไม่ใช่มีความสุขแบบหลงความสุข หลงชื่อเสียง หลงอัตตา หลงแสงสีของโลกใบนี้ แต่มันเป็นความสงบสุขทางใจที่ มันเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่หากใครได้หา หรือได้ค้นพบ กับตัวเองแล้วนั้นน่ะนิวว่ามันตีมูลค่าไม่ได้เลยอะมันแบบ มหาศาลมากๆ และนั่นคือ เส้นทางพ้นทุกข์ จากกิเลสทั้งปวงค่ะทุกคน ไม่ได้หมายความว่าเรา ออกมาทำงานทำธุรกิจแล้วเราจะแบบละทุกอย่างไปบวชไม่ใช่อ่ะ แต่เราอยู่ อย่างสงบสุขอยู่ให้เป็น อุเบกขา อยู่ให้รู้ดูให้เป็น ว่าเราจะ วางใจกับแต่ละสิ่งที่เราเจอในชีวิตประจำวันยังไง และอีกอย่างหนึ่งค่ะที่นิวอยากเพิ่มเติมว่านิวได้อะไรบ้างก็คือการที่เราตัดสิ่งโซเชียลออกไปทั้งหมด เราได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง เราไม่มีแม้แต่จะปากกาจะขีดเขียนในความรู้สึกของเรา แต่เรา คุยกับคนข้างในตัวเองอย่างแท้จริง มันคือการ ได้กลับเข้ามาพิจารณาตัวเอง ได้ตกตะกอน เหตุการณ์ต่างๆในชีวิตของเรา ได้ปอกเปลือกอัตตาตัวตนของตัวเองออกไปบางส่วน ได้ปอกเปลือกกิเลสหรือ ความทุกข์อะไรของเราออกไป เยอะพอสมควรเลยค่ะทุกคน ซึ่ง ก็หากใครนะคะที่สนใจแล้วก็แบ่งเวลา ไปเพื่อ เพิ่มพูนทางด้านจิตวิญญาณของตัวเองได้นะหนูก็สนับสนุนแล้วก็ขออนุโมทนาบุญสาธุกับทุกคนนะคะ แล้วก็ใครที่ ไปมาแล้วเป็นยังไงบ้างมาคอมเมนต์กันได้นะคะสำหรับวันนี้นิว ฝากไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ อนุโมทนาสาธุกับทุกคนด้วยนะคะ สาธุค่ะ